ปลูกผักขายรายได้ดี เช็คราคาผักวันนี้ สำรวจราคาผักวันนี้ประจำวันที่ 5 มีนาคม 2566 ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอก เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้น เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้ายอด เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผล เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 3 บาท ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผล เมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาผักกาดหอม เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวาน 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวาน 100 บาทต่อมัด วันนี้ 100 บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัม เมื่อวาน 80 บาทต่อมัด วันนี้ 80 บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นฉ่าย เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นหอม เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาว เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทย เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคารากผักชี เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่ เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกระเพรา เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกุยช่ายเขียว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่า เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลัก เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบโหระพาเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นกระเทียมเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้วเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่ายเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคากุ้ยช่ายขาวเมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอมเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบมะกรูดเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลูเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาต้นตะไคร้เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอยเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าอ่อนเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าแก่เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอยเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อนเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอมเมื่อวาน 250 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 250 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยงเมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดงเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียวเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกยอดสนแดงเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกยำขาวเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดงเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหยวกเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกเหลืองเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวาน120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120 บาทต่อกิโลกรัมราคาถั่วฝักยาวเมื่อวาน60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัมราคาถั่วพูเมื่อวาน60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัมราคาถั่วลันเตาเมื่อวาน90 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้90 บาทต่อกิโลกรัมราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวาน20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัมราคาบวบงูเมื่อวาน32 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้32 บาทต่อกิโลกรัมราคาบวบหอมเมื่อวาน28 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้28 บาทต่อกิโลกรัมราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวาน26 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้26 บาทต่อกิโลกรัมราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวาน15 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้15 บาทต่อกิโลกรัมราคาฟักเขียวแก่เมื่อวาน14 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้14 บาทต่อกิโลกรัมราคามะระขี้นกเมื่อวาน35 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้35 บาทต่อกิโลกรัมราคามะระจีนเมื่อวาน20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัมราคามะละกอดิบเมื่อวาน20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120 บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน90 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้90 บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือม่วงเมื่อวาน30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือยาวเมื่อวาน28 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2 บาท ราคามะเขือลายเมื่อวาน25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้25 บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือลิงเมื่อวาน25 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้25 บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือสดิ้งเมื่อวาน30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวาน30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมราคามะเขือเปราะเมื่อวาน36 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้35 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง1 บาทราคามะเขือเหลืองเมื่อวาน40 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้40 บาทต่อกิโลกรัมราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้25 บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5 บาท ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวาน30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมราคาแตงร้านเมื่อวาน30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวาน20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัมราคาแตงโมอ่อนเมื่อวาน20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกหวานเขียวเมื่อวาน120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120 บาทต่อกิโลกรัมราคาพริกหวานแดงเมื่อวาน120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลืองเมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน 13 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลาง เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียว เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดง เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียว เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินี เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดา เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคามะเขือเทศเนื้อ เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัม เมื่อวาน 150 บาทต่อมัด วันนี้ 150 บาทต่อมัด ราคาผักปลัง เมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิด เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้าน เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่า เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลี เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบก เมื่อวาน 35 บาทต่อกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอก เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้า เมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 190 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 190 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทย เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทย เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 1,800 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 1,800 บาทต่อ 600 ลูก ราคามะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน 2,200 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้ 2,200 บาทต่อ 500 ลูก ราคามะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 2,300 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้ 2,300 บาทต่อ 400 ลูก ราคาลูกมะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวาน200 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้200 บาทต่อ 5 กิโลกรัมราคาลูกมะกรูดเบอร์กลางเมื่อวาน260 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้260 บาทต่อ 5 กิโลกรัมราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวาน300 บาทต่อ 5 กิโลกรัมวันนี้300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาเห็ดกระด้างเมื่อวาน200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้200 บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดขอนขาวเมื่อวาน200 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้200 บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดนางฟ้าเมื่อวาน60 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้60 บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานเมื่อวาน160 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้160 บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กเมื่อวาน80 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้80 บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์กลางเมื่อวาน120 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้120 บาทต่อกิโลกรัมราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวาน150 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้150 บาทต่อกิโลกรัมราคากระเจี๊ยบเขียวเมื่อวาน30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัมราคาผักชะอมเมื่อวาน30 บาทต่อกรัมวันนี้30 บาทต่อกรัมราคาเรดิสเมื่อวาน70 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้70 บาทต่อกิโลกรัมราคาดอกแคเมื่อวาน50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50 บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็กเมื่อวาน14 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้14 บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางเมื่อวาน16 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้16 บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่เมื่อวาน20 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้20 บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็กเมื่อวาน9 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้9 บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลางเมื่อวาน11 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้11 บาทต่อกิโลกรัมราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่เมื่อวาน13 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้13 บาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมปอกเปลือกเมื่อวาน50 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้50 บาทต่อกิโลกรัมราคามะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวาน30 บาทต่อกิโลกรัมวันนี้30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็กเมื่อวาน12 บาทต่อหวีวันนี้12 บาทต่อหวีราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลางเมื่อวาน25 บาทต่อหวีวันนี้25 บาทต่อหวีราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่เมื่อวาน30 บาทต่อหวีวันนี้30 บาทต่อหวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็กเมื่อวาน320 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีวันนี้320 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลางเมื่อวาน350 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีวันนี้350 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่เมื่อวาน550 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวีวันนี้550 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก เมื่อวาน 250 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 250 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลาง เมื่อวาน 270 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 270 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ